ฝ้าพองแบบนี้น้ำรั่วลงฝ้าแน่นอนช่าง เท็จจริงยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้มีคำตอบครับว่าน้ำรั่วโดนฝ้าจะเกิดเอฟเฟกต์ยังไงหน้าตาประมาณไหนไปชมครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับก็คือร่องรอยนะครับฝ้าที่มีปัญหานะครับ เป็นจุดๆนะครับ แล้วก็เป็นพองลงมานะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้า คนที่ไม่ใช่ช่างหรือว่าไม่ใช่ช่างเฉพาะทางครับ เห็นก็จะสรุปว่าน้ำรั่ว แต่วันนี้ผมพามาดูวิธีการแยกรอยรั่วแบบนี้แยกยังไงครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ ได้แค่นี้นะครับโอเคครับ จุดจะเห็นเป็นจุดเล็กๆสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นรู ทะลุลงมานะครับตรงนี้ครับ ถ้าเป็นรอยน้ำฝนรูทะลุเนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับ เวลาฝ้าโดนน้ำจะพองเหมือนหนัง ผิวหนังเราโดนความร้อนนะครับ เป็นบับเบิ้ลขึ้นมานะครับ พองขึ้นมาครับ อันนั้นนะคือโดนน้ำแต่ลักษณะเนี่ยครับฝ้ายุ่ยนะแล้วก็ทะลุบ้างพองบ้างนิดๆหน่อยๆมีคราบสีน้ำตาล ถ้าโดนน้ำต้องเป็นคราบสีน้ำตาลลักษณะเป็นวนนี่เป็นคราบสีน้ำตาลจุดเล็กๆ ลักษณะนี้คือฝ้าโดนปลวกกินครับ นะครับฝ้าโดนปลวกกินเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไป บริเวณนี้ฝ้าพองขึ้นมาลักษณะใกล้เคียงกับน้ำนะครับ แต่เรามาดูองค์ประกอบหลักนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจุด พองเล็กเว้น แล้วก็พองเล็กแล้วก็เว้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำจะพองทะลุถึงกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นรอยพองจะรัศมีจะถึงกันนะครับ ถ้าเว้นก็จะเว้นเป็นลักษณะของก้อนใหญ่นะครับ แต่ที่เป็นจุดเล็กๆ พองเล็กๆ แล้วเว้นพองเล็กๆ แล้วเว้นครับ นี่คือปัญหาปลวกกินฝ้านั่นเอง เทคนิคหลังคารั่ว ปัญหาหลังคารั่วที่ไม่มีใครพูดถึงที่ไม่มีใครนำมาบอกเล่า ติดตามไว้ครับ ผมมีวิธีซ่อมหลังคา การวิเคราะห์หลังคา การดูปัญหา การดูหน้างาน แบบถึงพริกถึงขิงที่ไม่มีที่ไหนนำมาพูดนำมาบอกให้ท่านได้ติดตามรับชมรับทราบ เพื่อเป็นความรู้ในการซ่อมหลังคานั่นเองครับ วันนี้ก็ฝากติดตามผลงานบริษัท BU Homeservice ครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ